อีกอะ
เออ
จะไปขายได้ไหนอ่ะ
เขาบอกเข้าไปเฮ็ดมันไม่จับเฮ็ดหยังมันบอกเข้าเนาะ มันบอกเข้าไปเฮ็ดเนาะมันจับกับ
เข้าใจอยู่ไม่ไงที่ว่าไม่ไงน่ะเว่าผมเข้าใจอยู่เจ้าบุลุงผมเข้าใจอยู่
มันบอกเข้าไปเฮ็ดเนาะ
แต่ว่าเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้ เขาว่านั่น ไปยื่นอุทธรณ์นั่นแต่ว่าจักเขาสิอนุมัติหรือบ่อนุมัติเขาวางสิ
เออก็บอก
อืม
ไปยื่นอุทธรณ์ซื่อๆแม่นครับ
บ่ได้เนาะ ยื่นแล้วจังสิอนุมัติบ่
แม่นเขาว่าไปลองไปยื่นมึงซื่อ อันนั้นทั้งทั้งเขาก็บ่มั่นใจหรอก
อืม
จังไดก็บ่ได้หรอกเขาวางที่ ไปลองไปยื่นมึงซื่อ
เอาแล้ว อั่น อยู่บ้านเลขที่เดียวกันกับเจ้าอยู่บ่พ่อใหญ่
แม่นสามสาม
อ๋อ โอ้ เขาบ่นับใส่กันบ่ ผู้ใดผู้ใดมีที่ก็จั่งบ่ได้
เว้ย ตรวจสอบ เพราะว่าอันอันอัน
บ่ได้นับเป็นครอบครัวแม่นบ่
บ่ได้ว่าครอบครัวเขาว่าคนที่ว่าครอบครองที่ดิน
อืม อืม
ผู้ใดมีที่ทิพย์ไรขึ้นไปเนี่ยบ่ได้
อืม
อืมแต่ว่าพวกอาศัยได้ หรือว่าผู้ที่บ่มีที่ดินน่ะนะให้เขาตรวจสอบได้
อืม
นั่นล่ะก็ว่านั่น ได้ แต่ว่าผู้ใดมีที่ดินนั่น ก็คือจังไม่จอยพยางนี่ คันที่ดินของผู้ใด บ่ได้
เป็นคู่สมรส
คันมีที่ดินแม่น
เป็นคู่สมรสบ่ได้
แม่น บ่ได้ โอ้เจ้าจะเช่าต่อเงินสามร้อยหนึ่งเดือนหนึ่ง
ได้เรียนแล้วเท่าไหร่
สามร้อยครับ กินจนตาย
เขาว่าได้จนตาย
แมนครับ
จนเรารวยขึ้น เราเลยเซาเป็นคนจน เรารวยขึ้น จนเรารวยขึ้นว่าง่าย
คันพรรคไหนได้เป็นก็ได้คือเก่า
ฮะ
พรรคไหนได้เป็นนายกก็ได้คือเก่าเขาให้ไปตลอด
แมนครับ
พรรคใดก็ยา
แมนไม่ไง
เออ
เขาบ่โลดอก เขาก็
เขาบ่โล
เขาโบโลหรอกเขาโบโลเขาว่าเขากินจนตายเขาวางสิ
เขาคงไว้เบิดนั่นล่ะแนวใด แนวใดมันดีเขาก็คงไว้เบิดนั่นล่ะ
อืมเขาเขาเขาคนนโยบายนี่มา
อืม
เขาว่านโยบาย
เขาบ่โลดอก
ครับ มันก็เกี่ยวกันเนอะลุงเนาะ
อืม
ที่ไอ้บอกมันต้องเกี่ยวโยงกันมากอยู่ กับกับมองนี่นะ
อืม
กับกับ
เออ
กับโครงการนี่
เธอล่ะเธอบอกของเขา
เป็นหยัง
ผลการพิจารณาคุณสมบัติไม่ผ่าน
นั่นลุงผ่านบ่ละ
ไปอุทธรณ์เลย ไปอุทธรณ์
บ่ต้องไปผ่านเลยบ่ต้องไปเลย
ไปอุทธรณ์เลย
อ๋ออ่อนเลยบ่บอกเลย
แม่ แม่ของลูกบ่ผ่านเลย
ไปเป็น ไปร้องศาลอุทธรณ์
บ่ผ่าน ไม่ไงล่ะ มึงให้ไม่ไงนะ
โอ้ยไม่ยายแล้วบ่ผ่านดอก ไม่ยายปล่อยผ่าน
บ่ผ่านดอก
บ่ผ่านแล้วเนาะ ตั้งหกสิบเจ็ดสิบไร่น่ะ
แต่ว่า เอาก็บ่แน่แน่บ่แม่บ่มีที่เด้
แต่ว่ายื่นอุทธรณ์ได้อยู่ไม่ไงแต่ว่าจะไปยื่นเฮ็ดหยัง
เอาก็เกินสิบคือเก่าเกินสิบคือเก่าสองแปลง
ฮะ
แมนสองแปลง
เออ
แมนเขาเออ
เกินสิบ เพราะว่านาพ่อใหญ่ผง นา
แมนแล้วก็หน้านี่
นาหนองเป็ดกาหม้องนี้อีก
เออ
หม้องนี้บ่ได้นับเพราะว่าให้ลูกเบิดแล้ว แต่ว่าอยู่หนองเป็ดกาพู้น
อืม
นำเจ็ดไร่
มีสองหม้อง เออ อยู่นี่ก็อีกบัดนี้สามหม้องพู้นน่ะ
ของแม่ยายอยู่ไสแน่
อยู่หนองเป็นกาสองหม่อง
สามหม้องพู้นสิบ่เกินได้จั่งใด
<laughs> งงลูกว่าสามหมองอ่ะ
จะไปยังไม่ติ เอาสายอันนี้ไปส่งแท่นเพิ่นมาตัด อัน น้องเป็นกาน่ะ
เอาเว้าดีๆไม่ไงเว้าดีๆ
เก้าไร่กับหน้าอีพ่อนหาไร่
เพราะไงน่ะสิบสิบสามไรยังบ่ผ่านเหรอ
เออ ซาวไร่พู้นตั่วเบิ่งฟังเบิ่งอยู่นี่
โอ้พอเศร้า
อยู่นี่เจ็ดบ่
อยู่นี่เจ็ดไร่
เจ็ดเจ็ดบวก
เอออยู่ไสอีกของไม่ไงอ่ะ
เจ็ดบวกสิบสามก็เป็นซาวล่ะ
เออ บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
ขนาดของพ่อใหญ่สิบสามไรยังบ่ผ่านเนาะ
ซาวไร่พู้นเดะ
ของพ่อใหญ่เศร้าดิ
เก้า
เออเอาไม่ไงไล่ดีๆ
เก้า สิบหก
สิบหกกับเก้า
เก้า
พู้นน่ะยี่สิบเลย
เจ็ด
สิบหกกับเก้าเอา
เอาแม่ข้าวโพดต้มมาขายกัน อันบ้านไหนพุ่น โอ้พระเจ้าเอารถยังมาเลย อันมอเตอร์ไซค์
ข้าวโพดข้าวโพดหวาน
เออโอ้ยมอ
เสียมาจากกลาง
มอไซค์มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนาะ
เสียมากลาง
คนละคันกับอั่นบ่ซาเล้ง
เขาเตือนตะโกนเฮาวะ โอ้ยยังให้ซื้อเลยถอยยังให้กินหวานได้ถอก
<laughs> อันใดล่ะ
ยังไม่อยากกิน นั่นดอกคนจ้อยกระโดด จอยอยู่หันนี่จะแล้วเป็น